บอกกวางว่า
เราถอยออกมา
รัก
มองเขาสิ
พี่บอกว่า รักกวางแล้วก็สัญญาว่าจะซื่อสัตย์กับกวางคนเดียวเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะ ฝ่าฟันไปด้วยกัน
ไม่ใช่ ขออะไรวางขออะไรเราขอทำอะไรกันจะขอทำอะไรกัน
อ๋อ อ่ะแต่งงานกันเนาะ โอเคครับ
เฮ้ยไม่ได้ลงมาจาก พูดเด้
ไขข้อก็ไม่ค่อยดีโอ้
โอ้บังหน้าอีกโอ้โหไม่รู้กล้องเลย
จุดเริ่มต้นก็คือมันจะต้องมีถ่ายงานนอกสตูถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนู่นนั่น แล้วก็จะต้องมีถ่ายภาพนิ่งในสตู นั่นคือวันแรกที่พี่เจอกับกวางก็เขาเพิ่งจบมาใหม่เขาเป็นสไตลิสต์ถ้าเราเจอเนี่ยแว็บแรกเนี่ยเราเห็นแล้วเพราะบอกตรงว่าไม่ได้ชอบนึกในใจอ่ะนี่มนุษย์หรือเนี่ยแต่งตัวเนี่ย
เขาแต่งตัวแบบไหน
ก็สไตลิสต์อ่ะมันเกงขาบานๆก็ผมนี่ก็คือจะมีผ้ามัดจากข้างหลังขึ้นไปแล้วก็ผูกเป็นโบใหญ่ๆอยู่ข้างบนอายไลเนอร์กรีดถึงกกหู
ตอนเจอเขาครั้งแรกเหรอคะเพราะว่าตอนนั้นกวางเพิ่งจบใหม่ๆแล้วกวางทำสไตลิสต์เนาะแล้วกวางก็ไป ฝึกงานด้วยแหละแล้วก็รับงานเองเนี่ยก็ไปเจอพี่โกค่ะแต่ว่าถามว่าเจอแล้วปิ๊งเลยไหมหรืออะไรเงี้ยตอนนั้นยังนะแค่แบบว่าก็มาทำงานเอาเงินนะพูดตรงๆคือเราก็ นักศึกษาจบใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โอเคทำความรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็เขาก็ขอไลน์แลกไลน์กับเราไว้ซึ่งโอเคเขาก็บอกว่าต่อไปแบบอาจจะให้ตัดชุดมาให้บ้างนะหรืออะไรเงี้ยกวางก็บอกว่า อะไรนะเขาขอ เขาขอ
ก็ทำไมต้องเป็นคนนี้ มัน10 ปีแล้วแหละนะฮะมันก็ ร้อยล้านเหตุผลร้อยล้านข้อความเหตุการณ์ต่างๆนานาที่มันผ่านมาด้วยกันในชีวิตมันก็ต้องเป็นคนคนนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มันก็เป็นบทพิสูจน์แหละมันไม่ใช่ว่าเราพิสูจน์เขานะแต่ว่าการเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์คนว่าเขาก็ยังยืนอยู่กับเราในวันที่ไม่เหลือใครไม่มีอะไรนู่นนี่ต่างๆนานาคือในวันที่เราเคยผ่านเรื่องราวมาด้วยกันแล้ววันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีพร้อมแล้วทุกอย่างแล้วเราทอดทิ้งคนที่เขาเดินมากับเราอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดูเร็วไปหน่อย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านผลิตการ์ดนะครับมานิตาเวดดิ้งนะครับอยู่แถว เส้นแจ้งวัฒนะนะครับจะบอกว่าที่นี่เทคโนโลยี ในการทำการ์ดเขามันล้ำสมัยมากเราไม่เคยคิดว่าการทำการ์ดสมัยนี้มันจะไป โอ้โหเยอะอะมีว้าวอะอาจจะเป็นคนบ้านนอกก็ได้นะคือเขาอาจจะมีอย่างนี้มานานแล้วก็ไม่รู้ นะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในนะครับวันนี้เราจะมารับทั้งการ์ดทุกอย่างอะทุกอย่างในงานของจำลงจำรวยอย่างเงี้ยอันนี้เราก็มี
ค่ะ
ถ่ายรูปกับตัวเองเนี่ยใครอยากถ่ายรูป นี่คือของเรา แบบนี้เลย จะเป็นผ้าพันคอนุ่มๆผ้านุ่มแล้วก็เป็นกระติกน้ำร้อนที่แบบนี้ วันนี้เรามารับการ์ดนะครับผมที่ร้านนะครับแล้วก็สั่งทำนะครับธีมสีของการ์ดเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวชมพูจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นธีมเดียวกับสวนสนุกนะครับก็สวนสนุกแคคตัสก็คือเป็นสวนแคคตัสของเราแต่ว่าเขียวนั้นมันเขียวเป็นแหลนไปหน่อยเขียวต้องอ่อนเขียว <laughs> ก็เลยเป็นเขียวแบบนี้นะฮะเขียวหัวเป็ดนะครับผมแล้วก็เป็นชมพูออกชมพูเงินเงินให้มันดูคลาสสิกการดีไซน์ก็ง่ายๆครับนะฮะตัว K 2ตัวก็คือโก้กับกวางข้อดีของการ์ดอันเนี้ยที่หนูรู้สึกว่า มันไปไกลแล้วนะก็คือ เรามีคลิปวิดีโอเหมือนวิดีโอ PlayStation แบบแนะนำคู่รักของเราอย่างเงี้ยครับคือถ้าคุณสแกน QR code นะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ถือไว้อย่างเงี้ยแล้วก็โทรศัพท์จ่อคุณก็จะเห็นวิดีโอ เป็นวิดีโอที่เคลื่อนไหวว่าเราถ่ายไว้เป็นอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็มีความน่ารัก ก็ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงกว่าๆใช่8 โมงกว่า
นาฬิกาที่ไหนคะ
นะฮะก็วันที่17 ธันวาคมก็เป็นวัน อุปสมบทของเรา2 คนนะครับ แต่งงานนะครับตอนนี้เตรียมตัวนะฮะบางคนบอกว่าเป็นเจ้าบ่าวต้องเตรียมตัวอะไรบ้างก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะครับบางคนถามว่าตื่นเต้นไหมก็เป็นวันถามว่าตื่นก็ตื่นเต้นนะครับแต่ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่ดีของชีวิตเราเป็นความทรงจำเป็นการเดินทางที่เราจะต้องจดจำเป็นโมเมนต์ดีๆที่เราจะเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตคู่นะครับแต่ถามว่ารู้จักกันมานานหรือยังก็10 ปีนะครับมันก็ไม่ใช่แค่วันสองวันนะครับเพราะฉะนั้นการแต่งงานสำหรับหนูก็คือการประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ผัวตัวเมียอยู่ด้วยกันก็เดี๋ยวดูว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างนะครับ <laughs> พี่ผุดถึกนะครับผมนะเดี๋ยวมาละคนรถมารับละขึ้นรถเลย จัดเอ็มไป อะไรพวกเนี้ย เจอกันเดี๋ยวดูบรรยากาศว่ามันจะเป็นยังไงถามตื่นเต้นไหมต้องขอบคุณนี่ ฮะฝากหน่อยช่างหน้าช่างผมนี่ สวัสดีครับคุณพี่อะไรนะครับ
โรเบิร์ตค่ะ
พี่โรเบิร์ตมี IG ให้ติดต่องานอะไรตรงไหนได้นี่เจ้า
โรเบิร์ต _99 ค่ะ
อย่าลืมขึ้นให้พี่เขาด้วย
ทำผมเจ้าสาวโอ้เจ้าสาวไปแล้ว
อย่าลืมขึ้นให้พี่เขาด้วยเป็น IG ใช่ไหม
<laughs> ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
IG หรือว่าเอา IG
IG ค่ะ
แล้วพี่อีกท่านนึงอ่ะ
น้องโอ น้องโอ
พี่โอเมคอัพนี่
สวัสดีค่ะ
จากหน้าตาเหี้ยๆเจ้าบ่าวหน้าตาขี้เหร่นะฮะจน
สวัสดีค่ะ
หน้าตาดีอย่างนี้ต้องพี่โอเลยนะฮะพี่โอครับติดต่อช่องทางไหนนะครับถ้าอยากจะ
ขอบคุณมาก ผ่าน IG ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
IG
omake_156 ค่ะ
บอกเลยว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าววันนี้สวยได้นี่แบบ งานดีมากและงานเร็วมากนะฮะตรงเป๊ะ ตี 4:30ปลุกกูแล้วนะฮะ มาถึงหน้าห้องเลย ฮะแต่ก็ยังรับอยู่เลยอ่ะขอบคุณพี่โอด้วยขอบคุณนะครับ ดูบรรยากาศว่างานจะเป็นยังไง ตอนนี้พัก10ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้9 โมง
เราได้ 10:09 นนะฮะจะแวะทำอะไรจะแบบตอนนี้ส่งเจ้าสาวเข้าตู้เย็นแล้ว เหงื่อออกมาเดี๋ยวหน้าเยิ้มส่งเจ้าสาวเข้าไปในห้องในก่อนส่วนระหว่างนี้เราก็จะไปทักทายเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็คือช่วงเช้าเนี่ยจะมีเฉพาะญาติฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะเป็นพิธียกน้ำชาใครถ้าจะไม่กินน้ำชาก็มีกาแฟน้ำต้มมีไม่กินน้ำต้มไม่กินน้ำต้มมีน้ำแดงกินน้ำต้มมีน้ำต้มจะกินแฟนต้ามีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไร มึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหม เรากำลังจะไปไหน
เราจะไปปูที่นอน
ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวส่งเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเนี่ยเจ้าบ่าว
ไม่ใช่
ปวดขาเมื่อเช้าปวดเข่ามากบอกช่วงยกน้ำชานี่นะ กัดกัดกัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีก
แตงวันนี้เป็นวันดีมากเลยนะ เป็นวันที่มันมีความสุขมากๆทุกอย่าง ฤกษ์ดีทุกอย่างดีหมด โอ้โหเตียงมันนุ่มมากอะแตง เตียงนุ่มไหมจ๊ะ เย็นสบายนะ แต่ว่าเวลาพี่นอนเนี่ยแตงพี่ก็ต้องนอนใกล้ๆแตง พี่มันไม่ได้เลย
โอ้ต่อยสุดยอด
พี่ โอกาสพี่น้อยนะลูก พี่จะหาโอกาสแบบนี้
พี่โก้ต้องเข้าดูใกล้ๆเลยครับ
เดี๋ยว
ใกล้ๆแล้วครับ
เดี๋ยวพี่จัดหมอนให้นะจ๊ะ นี่ ได้ไหมจ๊ะพิงหมอนจ้ะพิงหมอนอ๋อ
ตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีครับ
เรากำลังจะไปสัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับก็มีพี่ๆสื่อมวลชน นะครับ ให้ เขาเรียกอะไรเลี้ยงข้าวนักข่าวแหละ นี่โชคดีที่ได้นอนสัก30 นาที 4-5 นาทีทั้งหลังจะไปจัดต้นไม้มานะโอ้โหปวดเข่านี่ได้พิยศถ้าไม่ได้พิยศนี่บอกเลยว่าตาย นะเดี๋ยวกูต้องเอาซองอะไรวะประตูเงินประตูทองให้พิยศสักซองแล้วล่ะ
ทองสองทองสาม
โอ้ถ้าไม่ได้พิยศนะบอกเลยว่าพี่เต้ยตาย หนูเจ็บเข่า มาเป็นเงาตามตัวกูเลย ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ เกือบจะ6 โมงนะครับเรามีพิธีกรรับเชิญอยู่ๆก็มาซะอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ มาเลยค่ะ
สวัสดีครับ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 
ให้เห็นทางนี้ด้วยสิ
เฮ้ยคุณยืนผิดที่คุณมายืนตรงนี้ดิ
อ่า
อ่ะขอบคุณมาก
ก็วันนี้คู่บ่าวคู่สาวขอให้มีเมียกูครับพี่ ขอบคุณพี่อ้อนะครับเดี๋ยวหนูรีวิวเดี๋ยวรีวิวร้านแป๊บนึงนะฮะตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเกือบ6
โอเค
โมงเย็นนะครับแขกเหรื่อเริ่มจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าร้านแต่ละร้านนะครับที่มาจากครัวคุณต๋อยเนี่ยมีร้านไหนมาบ้าง
ใช่ ค่ะ
ร้านแรกเลยครับจากเชฟอ้อยนะครับชามการ์เด้นวันนี้มีก๋วยเตี๋ยว
นี่ไปดูกันนี่
นี่มาดูมีไม่ใช่
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
มีโทษนะครับ ตามสบายนี่อันนี้บอกเลยว่าต้องชิมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำเป็นในอนาคตนะฮะอันนี้คือที่นี่ที่แรกที่เดียวนะฮะใครอยากมาต้องกินก่อนเนี่ยนะครับชามการ์เด้น
เดอะชามการ์เด้นค่ะน่ารัก
จากร้านอะไรครับ
เชฟอ้อยค่ะ ชามการ์เด้นค่ะ
ชามอะไร โอเคนะฮะ
ต่อไปพี่นิดค่ะ
ไป เอาโหอันโท เจนิด นะขอเสียงเจนิดหน่อยค่ะ
เจนิดนะคะจาก
โอ้ยเจ็บหูเนี่ย อย่าพูดดังดิแต่หู
เจนิดนะคะจากครัวคุณต่อยนะคะ วันนี้มาออกงานให้พี่โก๊ะตี๋กับน้องกวางนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ วันนี้เอาเขียวหวานนำเสนอค่ะมีเขียวหวานปลากรายเขียวหวานเนื้อ แล้วก็ลูกชิ้นปลาช่อนนะคะ ขอให้พี่โก้กับน้องกวางมีความสุขมากๆเลยนะคะ
เอาจริงๆต้องบอกขอบคุณพี่นิดมากนะครับพี่นิดนี่เหมือนพี่สาวเราคนหนึ่งเพราะว่า ถึงแม้ว่าไม่ได้มางานนี้อยู่ที่สวนตากล้องมึงก็ได้กิน
ใช่
สปอนเซอร์ยันสวนอ่ะ
สปอนตลอดค่ะ
สปอนเซอร์ยันสวนนะบอกว่าแบบหิวข้าวไม่ได้พี่เอาแกงเขียวหวานไม่กินนะฮะเจนิดแกงเขียวหวานครับนี่ครับเซียงเซียมอีนะฮะ ลือลั่นสถานโลกันต้องคนนี้เลยขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
เฮียตีเดี๋ยวตามมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซียงเจมอีนะครับผมเจ้านี้ก็จะบอกว่าเป็นของหวานนะครับที่อยู่ในครัวคุณต่อยเพจด้วยนะครับแล้วก็ของหวานที่ได้รับ10 คะแนนเต็มนะฮะจากรายการครัวคุณต่อยนะครับก็จะมีหลากหลายนะฮะใครชอบกินอะไรมาสั่งได้เลยเจียงเจมอีลือลั่นสถานโลกัน แต่เจ้านี้ไม่มาไม่ได้นะครับแน่แน่เจ๊แมวเจ๊แมวของหนูนะฮะ คุณผู้ชมครับหมูย่างเมืองตรังวันนี้มาที่โพธาลัย สวัสดีครับพี่แมวมานี่ก่อนที
ค่ะ
หมูย่างเมืองตรังนะครับของเจ๊แมว10 คะแนนเต็มหนูบอกเลยว่า กรอบทุกส่วนนี่ขโมยกินซะหน่อย คือแบบ บอกเลยว่าอร่อยมากเจ้านี้นะใครมางานแต่งหนูแล้วไม่ได้กินถือว่าผิดนะน้องกวาง
เออ ไหนกวางขอลองหน่อยกวางเขาทำยังไงอ่ะ
นี่ฟังเสียงฟังเสียง
อ๋อ
คือมันเป็นหมูย่างที่ตัวใหญ่แต่ว่ากรอบนอกนุ่มในคุณจะได้กินหมูย่างของเจ๊แมวเนี่ยเปรียบเสมือนหมูแดงผสมกับหมูกรอบขอบคุณเจ๊แดงด้วย
ขอบคุณมากๆนะคะ
นี่ฮะนี่ฮะ สวัสดีพี่หนิงมานี่พี่หนิงมานี่ พี่หนิงมานี่นี่ฮะกล้องมาเลยนี่ อันนี้คือ recommend เมนูนี้คือ recommend นะฮะพี่หนิงนี่ฮะ เมนูบัวลอยนะฮะโทษโทษโทษ
เลยค่ะ
มัน เหยียบตีนทั้งวัน ขอบคุณพี่หนิงมากนะครับวันนี้ที่เมตตาน้องนะครับเอาขนมที่หนูบอกเลยว่าตั้งแต่หนูกินบัวลอยมานะครับจ๊อบเคยกินแล้วเนี่ย บอกเลยว่าอร่อยมากฝากไว้ด้วยนะครับกับ เมนูนะฮะบัวลอยเศรษฐีนะครับจากขนมครกเศรษฐีก้าวหน้าพี่หนิงแม่
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
ไม่
แม่สวัสดีค่ะ
บอกเลยว่าขนมหวานโชติมาถ้าคุณไม่กินถือว่าผิด นะครับพี่ชายของเจ้าสาวนี่นะชอบมากนะครับเปียกข้าวฟ่างจากกินไม่เป็นนะแม่นะหนูสอนกินจนแบบอยู่นี้เมนูอะไรอันดับแรกคือเปียกข้าวฟ่างคือจะมีขนมหวานโชติมานะครับอยู่ที่ตลาดบางใหญ่ต่อไปอันนี้คือเป็นโซนอาหารญี่ปุ่น นะครับนี่ต้องบอกเลยว่า จากสวัสดีครับ
อาอเนกเนี่ยเขา Too Fast Food
ทูฟาส
ปาโตโอชา
มีอะไรบ้าง
เส้นทองเอก
เส้นทองเอก
แล้วก็โอ้โหบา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 มันเยอะมาก
บ้า <laughs> แต่ว่า
เส้นทองเอก
จะบอกให้นะว่าวันนี้นะอาเนกบอกว่าถ้าไม่ใช่แซลมอนจากนอร์เวย์ไม่เอาบอกได้เลยว่า รุ่นใหญ่ใจถึงนะครับผมนะฮะบอกเลย
วันนี้มีเหล้ามาด้วย10 ลัง
โอ้โหตายแล้วอย่า
ไวน์มาด้วย
เอาพอแล้วพอแล้วพี่พอแล้วไม่ไหวแล้ว
อลังการมหาศาลบานตะไทยบรรยายไม่หมดแล้วแหละ
<laughs> ขอบคุณมากๆครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวอาเนกก็มาเนาะ
ขอบพระคุณนะคะพี่หมิวเดี๋ยวกวางต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนขอบคุณนะคะ
จ้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
คือตอนนี้นะครับเราอยู่ในโซนของชำร่วย
ค่ะ
นะครับของชำร่วยของเราก็จะมี
นี่
นี่นะฮะเป็นไม้
อันนี้เป็น Astro อันนี้ยิมโนนะคะ
อันนี้ยิมโนนะฮะแล้วมีแอสโตด้วย
อันนี้ยิมโนมี Astro ด้วยจะเป็นตัวนี้
นี่แอสโตนะครับก็เป็น
นี่
อยากจะบอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราสองคนได้ตั้งใจเพาะขึ้นมานะครับมันอาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับแต่เป็นเหมือนสิ่งแทนใจนะครับให้กับทุกคนที่มาในงานนะฮะ
อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวกวางฝากนิดนึงนะคะคืออันนี้ suansanookcactus เนาะก็เป็นสวนของเราเองนะคะถ้าเกิด ท่านไหนที่กำลังจะมี plan งานมงคลแบบกวางและพี่โก้นะคะหรือว่าอยากจะสั่งนะคะเป็นของชำร่วยอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจสวนสนุกแคคตัสได้เลยนะคะ
ขายเก่ง ขึ้นเบอร์นานๆด้วย
ใช่ขึ้นนานๆเลยเพราะว่ากวางดูแลเองขอบคุณนะคะ
ขายเก่ง ขอบคุณครับไปเจ้าสาวเปลี่ยนชุดไปเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆอ๋อไม่ใช่นี่อ๋องานแต่งงานอวยพรงานแต่งงานใช่ไหม อะไรนะอ๋อเขาแต่งงานกันอ๋อโอเคก็ขอให้พี่กวางมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็พี่โกะตามใจพี่กวางให้เยอะๆนะต้นไม้ต้นนี้ คุณทั้งคู่ช่วยกันปลูกมาจนถึงวันนี้มันหลายปีมากแล้ว มันกำลังจะผลิดอกออกผลเบ่งบานให้ความสวยงามในชีวิตคู่หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันนะ ถ้ามีเงินเหลือมายืมหน่อย ร้อนเงินมากเลย
ครับผมก็เจอกันล่าสุดนะฮะไลฟ์สดด้วยกันนะฮะเรื่องของแมนยูลิเวอร์พูลโก้เขาก็มาปรึกษาเขาบอกเขาฝัน ก่อนแต่งงานเนี่ยเขาฝันแปลกๆเขาบอกว่าเขาเห็น เห็นเป็นหม้อเห็นเป็นหม้อแล้วก็มีสีชมพู สีฟ้าฟ้าสีแดงแดงแล้วก็มีฟองผุดผุดผุดขึ้นมาโก้ก็ถามบอกพี่จอมพี่บูไอ้ที่ผมเห็นนี่เขาเรียกว่าบัวลอยไข่หวานใช่ไหมผมก็เลยบอกโก้บอกโก้ โก้ดูดีๆไอ้ที่เป็นฟองผุดผุดผุดขึ้นมาสีชมพูสีฟ้าเนี่ยมันเหมือนกระทะทองแดง
แล้ววันนี้กี่ศูนย์ดีบอลหรือ
ฮะ บอลอะไร โอ้ไม่รู้เดี๋ยวจบการแต่งงานโก้กลับบ้านนอนเลย ไม่รู้เรื่องเลยมีบอลด้วยเหรอบอลอะไรแดงเดือดเหรอโอ้ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเลย ไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดตามไม่ได้ติดตามโอเคโอเค
แล้วก็วันนี้ก็อาหารอร่อยนะ
ยังไม่ได้กินเลย
สิ่งสำคัญเลยนะฮะชีวิตคู่สิ่งเดียวนะครับผม เชื่อผมฮะครับอย่างเดียว อย่าหืออย่าอือ อย่าเถียงครับอย่างเดียวเมียหลับเมื่อไหร่นั่นแหละเป็นวันของพวกเราครับผมจำเอาไว้ ครับอย่างเดียวโอเค เริ่มฮะครับผม
ก็ Happy Birthday to you นะครับให้แก่บ่าวสาว ไม่ใช่วันเกิดนะ โหเรียนรู้มาตั้ง10 ปีโธ ไม่ต้องอวยพรเลยนะมั้งตอนนี้ให้เจ้าบ่าวอวยพรผมดีกว่าไปอวยพรแล้วชีวิตผมยังกระท่องกระแท่นอยู่เลย
อันนี้เรามาอวยพรหรือเรามาระบายอะไรหรือเปล่า
มาระบายอะไรก็ไม่รู้
มีโปรคิงนะโปรคิงนะอย่าเยอะนะ
สวัสดีครับพี่เปิ้ล
ง่ายนะโปรคิงนะบอกนะขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาในวันนี้นี่อะไรเนี่ยทำไมต้องใส่โซ่อะไร
อะไรฮะ อ๋อไอ้แซวก่อนก็ได้แซวก่อนก็ได้ พี่โก้ก็เห็นมานานนะครับแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จกับความรักในที่สุดนะครับพี่โก้มีความสุขมากนะพี่
อย่าลืมเซ็นอวยพรพี่ด้วยนะ
เซ็นไปแล้วพี่ไม่รู้น่ารักพอหรือเปล่า
โอเค
อวยพรแบบโฟคิง
อ่า ใส่มาเลยใส่
Go away Go away
ส่งอะไรเนี่ยส่งอะไรเนี่ย
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
ก็ขอให้คู่บ่าวสาวมีความสุขมากๆ พวกเราก็มาร่วมยินดีนะก็ขอมีความสุขนะฮะ
ขอให้พี่โก๊ะตี๋และแฟนรักกันนานๆนะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองครับผม
ก็ขอให้พี่โก้กับพี่กวางนะคะ มีความสุขมากๆ วันนี้วันสำคัญมากๆ ก็ทั้งคู่ก็รู้อยู่แล้วว่า ดำเนินความรักมาอย่างดี และวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุด แล้วก็เชื่อเสมอว่าคนที่มีความสุขที่สุดก็คือ เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะพี่นะ รักๆค่ะ
ฐานะที่เป็นรุ่นพี่แล้วก็เห็นโก้เป็นฝั่งเป็นฝานะฮะก็ขอแสดงความยินดี ขอให้ใช้ชีวิตครอบครัวนะฮะอย่างมีความสุขนะครับ หนักเอาเบาสู้เขาร้อนมาแล้วก็ต้องเป็นน้ำเย็นไป
ก็ขอให้พี่โกนะคะ พี่ชายที่น่ารักของน้องมีแต่ความสุข อยากเห็นพี่มีวันนี้มานานมากละ ตามน้องมาไวๆนะ มีเบบีเร็วๆ จะบอกว่ามีความสุขมากน้องกวางด้วยนะ ขอให้ดูแลพี่โก้ดีๆ แล้วก็พี่โก้ดูแลน้องกวางดีๆ มีความสุขมากๆค่ะ
ครับขอให้คู่บ่าวสาวจงมีความสุข ความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอยู่กันยาวๆไม่มีเลิกกัน ขอให้มีความสุขทุกอย่าง แล้วก็สมความปรารถนาทุกอย่างที่คิดและตั้งใจ
กล่าวคำอวยพรหน่อยครับ
เชิญลูก
คู่บ่าวคู่สาวจากลูกมา
ขอให้มีวันแต่งงานที่ดีๆนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ
โอเค พี่บอล
เอาก่อนเลยเพื่อน
โอเค
มีความสุขทั้งคู่นะครับ วันนี้ก็ได้เห็นความรักของเขาได้มาถึงจุดที่เขาลงตัวที่ได้ มีงานมงคลสมรส
ใช่ครับผม
มีความสุขมากๆรักกันนานๆครับผม
วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันมงคลของพี่โก๊ะ ครับ แล้วก็น้องกวาง ขอให้ทั้งคู่นะครับ อยู่ เย็นเป็นสุขนะครับอวยพรเขาหน่อย
อวยพรไปแล้วไงๆ
โอ้ยทำดี
ก็ขอให้พี่โกกับน้องกวางมีความพี่กวางปะ น้องพี่มีความสุขมากๆค่ะ ชีวิตคู่ก็หลังจากนี้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตแล้ว
ขอให้มีแต่ความสุขความสุขตลอดไปนะครับพี่ชายแล้วก็น้องกวางนะครับ อย่าใกล้อย่าใกล้ฟัน
เอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเดียว แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ดี แล้วจากนี้เป็นต้นไป มีแต่ความสุข แล้วก็มาหาพี่พร้อมๆกัน โอเคนะ
คุณต้องรู้จักคู่ของคุณเอง คุณต้องรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ถ้าฝ่ายหนึ่งเขาดึง เราต้องผ่อน ต่อให้มันเป็นเส้น ได้ก็ไม่ขาด
สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เข้าสู่ช่วง ของชำร่วยนะคะ โอเค จากที่เห็นไปทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นกระบวนการทำของชำร่วยของที่สวนสนุกแคคตัสนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ LINE แอดตรงนี้หน้าเด้งแล้ว ปิ๊ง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 แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับหลังจากงานแต่งนะประมาณวันหนึ่งนะครับก็เป็นไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
ดูสภาพแล้วยังอิดโรยกันอยู่นะครับผมก็ต้องก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่รักและก็เมตตาเรารวมถึงคนที่มาร่วมงานบอกจริงๆว่าไม่รู้จะพูดยังไงว่าแทนคำขอบคุณเป็นร้อยล้านพันคำคือรู้สึก ซึ้งใจมากๆที่สำหรับคนมอบทุกๆคนนะครับมอบความรักมอบความเมตตาให้กับเราสองคนไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นเพื่อนฝูงหรือว่าเป็นเครือญาตินะครับทุกๆคนที่มางานแล้วกันแล้วก็อีกหลายๆคนที่อาจจะติดภารกิจไม่ได้มางานมันมีเหตุ
ใช่ใช่
เราเข้าใจชีวิตคนเป็นอย่างนี้ครับอยากให้ทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากครับหนูเข้าใจครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนแต่งงานก็รู้สึกเป็นกังวลแหละว่ากลัวว่างานจะออกมาเป็นยังไงมันจะทำดีไหมอะไรจะขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือเปล่าก่อนแต่งงานนะรู้สึกแบบนั้นแต่พอมันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็มันก็ได้ในสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากให้คนที่มางานเราเนี่ยได้อิ่มอร่อยกับบรรยากาศแล้วก็อิ่มอร่อยกับร้านอาหารนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณร้านอาหารนะครับ
อืม ค่ะ ก็จะมี
มีร้านอะไรบ้าง
สีจันเนาะอันดับแรกนะคะขอบคุณสีจันนะคะ
สีจันทร์ซีฟู้ด
ค่ะใช่แล้วก็มีเจนิดนะคะเจนิดแกงเขียวหวานนะคะ
เจนิดแกงเขียวหวานนะครับ
ขอบคุณเชฟอ้อยค่ะที่มีวันนี้มีหมูทอดนะวันนั้นอ่ะหมูทอดแล้วก็ลูกชิ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็มี
ชามการ์เด้นของพี่อ้อยชามการ์เด้น
เชง ใช่ใช่มีเชงซิมอีนะคะเชงซิมอีหลายคนน่าจะทาน
เจียงเจมอีลือลั่นสถานโลกันนี่
ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ขนมหวานโชติมา
โชติมาค่ะใช่คุณแม่นะคะ
นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่แมวด้วยนะครับหมูย่างเมืองตรัง
ใช่ใช่หมูใช่
ขอบคุณพี่อีท
ขนม
บัวลอยเศรษฐีก้าวหน้า
ใช่ใช่ เขามีขนมครกด้วยนะคะ
นะครับ จริงๆแล้วต้นตำรับเขาคือขนมครก
<chuckles> ใช่ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกอะขอบคุณอาอเนกด้วย
เนาะ ถูกต้อง
นะครับเพื่อนอาต่อยคนนี้บอกได้เลยว่าเป็นเหมือนอีกพ่ออีกคนหนึ่งก็ว่าได้เคลียร์ทุกอย่างให้ ทุกๆอย่างจริงๆบอกเลยว่าทุกๆอย่างโดยเฉพาะในงานหนูเนี่ยมีแซลมอนนำเข้าจากนอร์เวย์
ใช่
นำเข้าแบบ
แช่มาเลยอัดตู้มาเลยแช่แข็งมาให้เลยในงานใช่
สดๆเห็นแล้วตกใจเลยแกเอารูปให้ดูว่าโอ้โหอะไรขนาดนั้นคนกินบอกโอ้โหพอหมดปุ๊บเขาเติมผมก็เติมโอ้โหขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณที่รักและก็เมตตาเราสองคนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในใจหนูแล้วก็หนูรู้สึกว่าต้องกราบขอโทษนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านที่
เออ ค่ะ อืม อืม
หนูไม่ได้ไปที่โต๊ะเลยนะครับมันด้วยความจุกระหูกด้วยนู่นนี่นั่น
ใช่
มีผู้ใหญ่หลายท่านที่หนูไม่ได้ไปถ่ายรูปด้วยนะฮะต้องกราบขอประทานอภัย
ขอโทษด้วยนะคะ
นะครับเดี๋ยวหนูจะนะตามไปสวัสดีนะฮะกับน้องกวางวันหลังนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะในบูธหลายคนไปถ่ายรูปใช่ปะก็คือของยังยิงยาวโฟโต้บูธนะคะฝากไว้ด้วยนะเผื่อใครแบบว่ามีงานแต่งอะไรเงี้ยหรือมี
ก็เป็นที่ฮือฮามากเพราะ
เนี่ยอีเวนต์ใช่
ว่าหลายๆคนน่ะเราจะจำได้ในยุคหนึ่งที่เราชอบถ่ายสติกเกอร์กันน่ะ
นี่ ยังยิงยาวเขาชื่อยังยิงยาวโฟโต้บูธนะคะฝากด้วยค่ะน่ารักมากสามารถปริ้นออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะแล้วก็ โหลดไฟล์ได้เลยนะ
แล้วก็ ต้องขอบคุณอีกหนึ่งคนอันนี้อาจจะขอเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า
อืม
ติดต่อให้หลายอย่างหน่อยนะครับคุณณวัฒน์อิสระไกรศิลป์หรือที่เรารู้จักกันคือแชร์ไปแชร์ไป
แชร์
<laughs> พี่วัดนะฮะพี่ณวัฒน์ก็เปรียบเสมือนพี่ชายคนโตของหนูอีกหนึ่งคนนะครับบางครั้งบางทีหน้าจอหรือว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เจอกันเยอะแยะมากมายเราอาจจะไม่ได้แบบเฮ้ยทุกคนไม่ได้เห็นโก๊ะเจอกับพี่ณวัฒน์เลยแต่บอกเลยว่าหลังไมค์หรือว่าทุกๆอย่างนะครับแหวนนี่พี่ณวัฒน์ก็ติดต่อ
ค่ะ อืม WCG ใช่ WCG Thailand
ร้านเพชร ให้นะครับขอบคุณร้านพี่
ขอบคุณร้านเพชรด้วยนะคะ WCG Thailand นะคะ
แล้วก็ชุดเจ้าสาว
ค่ะ
นะฮะหลายคนบอกชุดเจ้าสาวสวยเอาบอกตรงมันได้ชุดตัวจริงไม่เท่าไหร่ <laughs> ได้ชุดใช่ไหม
นี่เธอชมฉันนะ
อะไรนะ <laughs>
ใช่แล้วก็ขอบคุณใช่ต้องขอบคุณช่างแต่งหน้านะคะเคลียร์คิวมาให้น้องกวางเลยก็คือพี่โอธรณิตนะคะแล้วก็ช่างผมนะคะสุดแสบสวิงลิงโก้แบบนี้นะคะคุณนาเดียค่ะเดี๋ยวยังไงกวางขึ้น contact ไว้ให้นะคะช่วงเช้าอย่าลืมช่วงเช้าช่างหน้าช่างผมกวางมี2เซตนะช่วงเช้าจะเป็นพี่โอเมกนะคะแล้วก็ เขาชื่ออะไรนะพี่เบิร์ด จำชื่อยากแล้วพี่เบิร์ดค่ะขอบคุณมากๆนะคะตื่นมาแต่เช้าเคาะประตูตรงเวลามาก
ชุดเจ้าสาวล่ะ
ก็ขอบคุณชุดเจ้าสาวแสนสวยที่ทุกคนชมเยอะมากๆอยากได้แบบไหนติดต่อพี่เขาได้เลยชื่อพี่เจมส์นะคะร้านศิวไลลาดพร้าวค่ะศิวไลค่ะ
ขอบคุณร้านการ์ดนะครับการ์ดอะไรชื่อร้าน
ใช่ มาริตาเวดดิ้งค่ะ
ถ้าใครอยากได้งานแต่งที่อบอุ่นแบบนี้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าการ์ดไฮโซโต้ลมมากๆสุดท้ายนะครับสถานที่นะครับขอบคุณโพธาลัยด้วยนะครับที่จัดงานออกมาได้อบอุ่นแล้วหลายๆคนไปแล้วก็บอกว่าอบอุ่นมากๆ
ขอบคุณนะคะเชอร์ดีไซน์นะคะทีคณาทิพย์นะคะเดี๋ยวไงกวางขึ้นให้นะคะน้องจัดดอกไม้เก่งมากชอบแบบดอกแบบไหนอะไรเงี้ยบอกได้เลยทำได้หมดกี่สียังไงมีฟรุ้งฟริ้งทำได้หมดเลยค่ะขอบคุณช่างภาพด้วยนะคะทั้งเช้าและเย็นอยู่กันจนมืดค่ำนะคะมีอยู่2ทีมเดี๋ยวกวางขึ้นลิงก์ไว้ให้ค่ะ
แล้วขอขอบคุณเด็กเสิร์ฟที่ยังยืนรอกันอยู่นะนี่ไปสักพักแล้วก็ยังยืนอยู่นะกล้องไปสิกล้องตัดไปเนี่ย 3-4 คนน่ะเหมือนเขามาประชุมงานกันน่ะดูดิเนี่ย
โอเค
รอเราจนถ่ายคลิปเสร็จอ่ะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่ทำให้งานแต่งของหนูแล้วน้องกวางมันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณทุกฝ่ายทุกๆคนจริงๆด้วยรัก
ค่ะ อืม
นะครับจากพวกเราชาวสวนสนุกแคคตัสแล้วก็จากเราโก๊ะตี๋อารามบอยและน้องกวางสุภักดิ์นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ให้นะครับน้องกวางเขาดูคลิปไอ้วันที่แบบ บอกว่ามีคนเข้ามาดู100,000กลับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ
เออใช่ขอบคุณมากค่ะ
นะฮะฝาก ล้านวิวไป
แชร์ไปไหมแชร์ไป
แชร์ไป แชร์ไปเดี๋ยวพี่ณวัฒน์จะถีบหน้านะ <laughs> บ๊ายบายครับ